สวัสดีทุกท่านมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เหมือนเดิมดูปลาไปเรื่อยๆ โอ้น้ำลดนะพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่าตัวนี้จะมีปลาหรือเปล่า เออ จะได้ปลาหรือเปล่าทุกท่าน มาลุ้น ภาวนาขอให้ได้ปลา ดักปลาทำงานนะทุกท่าน นี่ดักปลาเราทำงาน แต่ว่าดูแล้วไม่มีน้ำกระชอก ไม่รู้จะคือหรือเปล่า ไม่มีอะไร อืมน้ำไม่กระชอก
มันแลกทำไมอ่ะ หรือว่าระบวยจะไปเสียเอาแล้ว
มีอยู่สองอย่างไม่มีอะไรเข้า แล้วก็มีอะไรเข้าแต่ว่าเขาเอาไปแล้ว ถ้าเขาเอาไปแล้วเขาน่าจะเอาตั้งแต่เช้าแล้วทุกท่านเพราะมันไม่มี ร่องรอยของน้ำ ไปไม่มีอะไรในกอไผ่ ดักปลาทำงานเพิ่มอีกตัวหนึ่ง คืออะไร มีอะไรหรือเปล่า
โอ้สุดจริงๆ จับไปได้
โอ้ มีน้ำแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ แต่ว่ามีคนยกไปแล้ว มีคนยกไปแล้ว หาที่ใส่ใหม่ก่อน
จบรถสไนพี่ก็เลยมาพื้นเลย
บื้นนะ
เลย
อ่ะตัวนี้ก็มีร่องรอยของคนยกไปแล้วนะท่าน
เริ่มเสียเนี่ยวิ่งอ่ะ
อาจจะบางเสียอันตะเบะกระเบื้น
แต่ตัวอีก การจะ
โอ้เครื่องบินทุกท่านโน่น
เมื่อยแม่
อ่ะ <coughs> ตอนแรกว่าจะไม่มาดูแล้วท่านเพราะว่าเห็น เห็นคนที่เขา เห็นคนที่เขามาตกปลานะท่านเขาออกมาจากทางนี้ เราก็คิดว่าเขาน่าจะยกไปแล้วนะ เออ เดี๋ยวก็มาลุ้นกัน ว่าจะมีปรุงมีปลาอะไรหรือเปล่า โอ้ปลาบอนพี่น้องเอ้ยคุณนะ โอ้ ปลาบอน ไม่หมานนะท่าน ให้มีปลา มา มาดูเจนี้นะเจนี้รู้สึกว่าเหมือนดักปลาจะทำงานอยู่ตัวหนึ่งนะท่าน อันนี้ชาวชาวบ้านเขาก็สูบน้ำใส่นานะนู่นนะ เพิ่นก็กำลังสูบน้ำสูบอะไรใส่นาเพิ่นอยู่ เพิ่น เจ้านี้เพิ่นไม่มีโซลาร์เซลล์เพิ่นก็ใช้รถไถดูดน้ำเอา โน่นเพิ่นตั้งเครื่องสูบอยู่ตรงโน้นน้องท่าน หาลุ้นกันว่าจะได้ปลาหรืออะไรนะ ดักปลาทำงานหนึ่งตัวนะท่าน ภาวนาขอให้มีปลา เพราะว่าเมื่อวานเราได้ปลาดุกตัวหนึ่งเราทำป่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จันเริ่มโผล่แล้วทุกท่านเพราะว่าเพิ่นสูบน้ำน้ำมันลด ดักปลาเริ่มโผล่แล้วจะบอกนะคืนนี้เขาสูบทั้งคืนเลยน้ำลด จันอยู่ข้างบนนะทีนี้ เฮ้ยตัวนี้เอาท่านดักปลาทำงาน เอามาลุ้นนะว่าได้ปลาหรือเปล่า จะหมานหรือไม่หมานมาลุ้นกัน ไม่มีทุกท่าน ไม่มีหรือไม่ทันก็ไม่รู้ ไปไม่มีปลา มันลั่นเฉยๆไม่มีอะไร ท่านน่าจะสูบน้ำใส่นาแปลงนี้ด้วยนะดูทรงแล้ว น่าจะคืนนี้น้ำน่าจะลดนะท่าน น้ำน่าจะลดไปเยอะเลยแหละ อ่ะฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับไม่ได้ปลาทุกท่าน